ไปเดินข้างหน้าดีกว่า ตรงนี้มันยาวไป อืม วันนี้เขาเดินเที่ยวงานกัน เต็มไปหมดอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ เขาบอกมันเป็นบาร์โกโก้หรือไงก็ไม่รู้ยายก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยไฟแวบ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 มา โอเพน มาอยู่นี่ยี่สิบกว่าปียังไม่รู้ เพราะไม่เคยเข้า <coughs> เข้าง่ายที่สุดก็คือป่า ยาย ชอบที่สุด ยายชอบเข้าที่สุดคือป่า อืม เดินมาตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเขาเอารถมาจอดกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปเที่ยวกัน บางคนเขาก็ไม่กลับบ้านเขาก็นอนเมื่อเช้ายายตื่นขึ้นมายายเห็นตรง ที่ว่าไอ้ สนามอืมเห็นป่ะ ซื้อแล้วหิ้วแล้ว หิ้วแล้ว คนฟินคือที่นี่นะคะคืออันนี้นะคะ อืมดูเด็กๆวัยรุ่นเขา ที่นี่มีเยอะค่ะ ใช้แบบว่าไม่ใช่หยอดเหรียญนะคะใช้แบบว่า โกลเตีย มัน เดี๋ยวก่อน โกลติ ที่นี่เขาเรียกโกลติแต่ในบ้านเราเขาเรียกอะไรอะ บัตรธนาคารอะ บัตรธนาคารอะ เนี่ยกลางคืนมันก็จะเยี่ยวอย่างเงี้ยถ้ามีงาน อืม ไปตรงนู้นก็จุด บ้านเขามีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ร่มรื่น จะเข้างานแล้ว เดี๋ยวก่อน ไม่มีอะไรหรอก ก็ตรงนู้นก็มีดนตรี แถวข้างๆทางก็ไม่มีอะไรหรอก ขายของ ขายอาหาร อืม รถอัมบูลัน รถอัมบูลันก็มานั่งมาคอยอยู่นะคะ อืม อืม เออ อ๋อ สถานี พยาบาลอยู่ตรงนี้มั้ง กี่นาทีแล้วยายไม่เดินหรอก เดี๋ยวยายไปเดินไปบ้านก่อนไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยมา ไปอาบน้ำก่อน นี่ เข้างานแล้วนะคะ เข้างานแล้ว อืม มันจะมีแต่ร้านค้านะคะ ร้านค้าร้านอาหาร บ้านยายไปทางนี้ค่ะ มีเสียงเพลง เสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้ เมรีไปว่ะ นี่เขาเขียนไว้นี่เห็นไหมคะ เนี่ย คือแบบว่า เทศกาลนะ งานฤดูร้อน คือแบบว่าสถานที่เขาจะเอาแบบว่าสถานที่ให้แบบว่า ให้คน ให้คนเดิน ให้คนอะไรแบบเนี้ย อืม นั่นกระป๋อง มันน่าเดินเก็บกระป๋อง กระป๋องละสิบห้าเซนนะคะ งานสามสี่วันเนี่ยเก็บเขาเก็บได้กันเป็นตั้งหลายร้อยนะคะ หลายร้อยเลยนะคะ ไม่ใช่น้อยๆยายไม่มีถุงมา ถ้ายายมีถุงมายายก็จะเก็บนี่ไม่แน่ เดี๋ยวไม่แน่ ไม่แน่ เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวนี้ไม่ทันคนฟินค่ะ <laughs> เมื่อก่อนคนฟินไม่มีเก็บนะคะ มีคนไทยเขาเอาลูกเอาหลานมา แล้วก็คน เอ่อ เอ่อ ตุรกี เขาจะเอาลูกเอาหลานเขามาเก็บ เดี๋ยวนี้ เพราะว่า สาม สามสี่คืนเนี่ยเขาได้กันเป็นพันกว่ายูโรนะคะ เก็บขวดที่เขากินเนี่ยเขานั่งนั่งกัน เขากินเหล้ากินเบียร์กันเนี่ย เขากินเบียร์กันน่ะ เนี่ย อืม เนี่ย เขานั่งแบบเนี้ย เขาก็จะกินแล้วบางคนก็ขี้เกียจเอากลับ เขาก็จะเอาทิ้ง แต่อันนี้ไม่แน่เด้อ ตั้งๆไว้นี่ อืม ตั้งๆไว้นี่เก็บขาย เก็บขายแล้วก็เอาไปซื้อต่อ อืม ห้องน้ำสาธารณะ อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวยายไปอาบน้ำก่อนร้อน โอ้โห ตรงนี้เพลงเยอะยังไม่ไปละ ไปบ้านดีกว่า นี่ ตรงนี้เพลงเยอะ เพลงเยอะ อืม กลับบ้านดีกว่า ป้าไฟ สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้า